มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอมะพันเต
ปาณาติปาตา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมา
สะพานตัวนี้ ข้ามไปเป็นสตึกนะครับอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ มาทางด้านนี้เป็นอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สะพานตัวนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่ ใช้เวลาสร้างประมาณหนึ่งปีกว่าๆครับ นี่ครับ เสร็จเมื่อปีที่แล้วนี่ครับ เสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับนี่ครับ นี่คือกระชังปลานะครับ กระชังปลาเขาเลี้ยงปลาในแม่น้ำมูลครับ นี่ครับ ตอนนี้เดือนมีนาคมนะครับ ต้นเดือนมีนาคมน้ำก็จะน้อยครับ นี่ครับคือธรรมชาตินะครับ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็อยู่กับน้ำนี่แหละครับ นี่ ประมงพื้นบ้านก็คือการใส่มองนะครับ ใส่ตุ้มครับ ตุ้มดักปลาจับปลาชาวบ้านครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมพาอุบาสิกามาเพลที่มูลนะครับ กลับจากงานปฏิบัติธรรมที่ วัดประชาสังคมบ้านซาดนะครับ วันนี้ครับ แล้วก็ พา นิมนต์หลวงพ่อจากอำเภอสตึกมาเพลที่นี่ด้วยครับ นี่ครับคือธรรมชาตินะครับ กระชังปลานี่เขาเลี้ยงปลานิลนะครับ แต่ก่อนเลี้ยงปลาทับทิมด้วย แต่ว่า มันเลี้ยงยาก ก็เลยเหลือแต่ปลานิลครับ นี่ครับ แม่น้ำมูลครับใสนะครับ นี่คือแม่น้ำมูลนะครับ นี่ครับ มาพักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีญาติโยมญาติพี่น้องกันครับมาครับ จะมาเพลที่นี่แหละครับนี่ครับ
เขาอะไรนิดเดียวอ่ะ
โอ้ยนิดเดียวกินมันหมดหรอก
เทมา
อยู่บ้านสติ๊กนี่แหละ มันบ่อืดแต่มูลมันบ่เป็นอย่างที่
ตาเห็นตาดึงเด้อตากุ่ม
ส้มตำตำส้มตำ
มะม่วง
เออตำส้มตำ แล้วก็มะม่วง นี่
น้ำปลาหวาน
น้ำม่วงน้ำปลาหวานน้ำปลาร้าหวาน
ขาวแม่ขาวกินมะม่วง
เออ
ยุคขาวเลย
นี่คือธรรมชาตินะครับ นี่อยู่ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำมูล อ่า สะพานข้ามแม่น้ำมูลนี่แม่น้ำมูลเด้นี่
เดี๋ยวกินปลาปิ้งกับเขา
กินแต่ลิงนี่วัน
เอาหมากมาด้วย
เอาเบียร์นี่มันยัดในปากปากไหลหมดเลยเจ้าเมาเราเลย นี่เจ้าของเลยผมเลยไปยิ่ง
แต่ว่าเราไปถ่ายในถ่ายหลายยี่ไปพูดสนามมันใส่ทีหลังได้นะ เพราะเขาเรียกว่าจะเป็นธรรมชาตินะไม่งั้นจะเป็นการปรุงแต่ง เป็นธรรมะและธรรมชาติ เป็นธรรมะและธรรมชาติ เอาขวดใหม่กัน เป็นหลวงพ่อจะมากินขวดเก่ากัน เอาอิ่มหรอกสองอันเอาเดียวก็ให้เอาเดียวไปเอาตั้งสองอันสองอัน
ชีวิตของคนเรา มีเวลาสั้นนิดเดียว เว้นเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป ทำให้สุขภาพร่างกายของเราเสื่อมทรุดไป
สะพาน
สารสัมพันธ์สแกศรีนรงค์นะครับนี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมครับ นี่ครับ ที่นี่แม่น้ำมูลนะครับ กระชังปลา และก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายครับเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับ เมื่อวานนี้ผมนั่งฉันพระทหารเพลอยู่นู่นครับตรงนู้นครับ นี่ครับแล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ก็มีน้อง น้องสะใภ้คนหนึ่งครับจมน้ำตายที่นี่ครับตรงนี้ครับ จมน้ำตายน้ำแค่เอวครับ นี่ครับ สายของวันนี้ มีญาติพี่น้องครับพี่น้องของคนตายนี่แหละ ของน้องสะใภ้คนนี้ เออก็มาเขาเรียกว่ามาเรียกดวงวิญญาณกลับบ้านครับ เพราะว่าดวงวิญญาณนั้นติดอยู่ที่มูลครับแม่น้ำมูล มาเรียกขวัญนะครับนี่ครับ คนที่จมน้ำนะครับ ก็คือน้องสะใภ้นี่แหละครับ วันนี้พวก ญาติญาติก็มาเรียกขวัญ ก็เป็นความเชื่อนะครับของชุมชนของเรา นี่ครับ บ้านสำโรงนะครับนี่ครับ นี่แม่มอนอยู่โน่นแม่ของผมเองครับ ชีวิตคนเราครับไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ เมื่อวานเห็นกันอยู่ละลัด มาตอนนี้ก็จากไปแล้ว ลูกหลานเองครับ นี่ครับ สิ่งที่จะติดตามตัวเราไปได้ก็คือบุญกับบาปครับ สั่งสมคุณงามความดีบุญกุศลไว้นะครับ นี่ครับมันกำลังมาเรียกขวัญครับ เรียกขวัญตามประเพณีของอีสานใต้ของเราครับนี่ครับ ชีวิตของคนเรา ไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอน เรารู้แต่วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตาย วันนี้เรามีลมลมหายใจอยู่มีชีวิตอยู่ แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่ไหม เพราะฉะนั้น เราไม่สมควรประมาทนะครับ อ่าเราจะไปคิดว่าโอ้ยังมีเวลาอีกเยอะ อ่าเราจะไปคิดแบบนั้นอย่าประมาทเกินไปครับ ต้องเร่งทำความเพียร รู้จักการสร้างคุณงามความดีบุญกุศลครับ ที่สำคัญ ต้องปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าเป็นคณะพระสงฆ์องค์เจ้าเรา ก็ต้องรู้จักการก้าวอยู่ปริวาสกรรมนะครับ รู้จักการชำระล้างศีลชำระล้างอาบัติครับ ชำระล้างจิตใจเราครับกิเลสในจิตในใจของเรา รู้จักการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา แล้วปัญญาก็จะเกิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราพูดเฉยๆนะครับเราต้องทำด้วย อ่าเราพูดได้เราต้องทำได้ครับ อืมอย่าเอาแต่ปากนะครับเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น หรือว่าดีแต่ปากนั่นเองครับอย่าทำแบบนั้นเลยครับเป็นกรรมเป็นเวรครับติดตัวท่านไป อ่าเราต้องทำให้ได้ครับ มันมีไม่มีอะไรเกินความสามารถของคนเราหรอกครับ เพราะว่าเรารู้เห็นหน้ากันอยู่หลัดๆครับเหมือนโยมน้องนี่แหละ อ่าน้องสะใภ้เนี่ย เห็นหน้ากันห่างกันแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงกลายเป็นศพแล้วครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นครับอย่าประมาทนะครับสร้างคุณงามความดีบุญกุศลครับ สองคนพาไปคือบุญและบาป สุขโขบุญยสะอุจโย การสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้ เพราะว่าบุญ เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ทั้งใน โลกนี้และโลกหน้าครับ ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ต้องการบุญทั้งนั้นครับ เทวดาอารักษ์ก็ต้องการบุญกุศลเหมือนกันครับ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขา
หลังจากตอนนี้อีกประมาณสองชั่วโมง โยมน้องคนนี้ก็จมน้ำตาย แต่ได้มาทำ เพลครับทำเพลถวายพระสงฆ์แล้วก็นักปฏิบัติธรรมครับ อุบาสกอุบาสิกา นี่ครับ อายุสามสิบหกปีครับ นี่ครับ นี่คือชีวิตในบั้นปลายของเขานะครับ แต่ก็ยังดี ได้มาทำอาหารถวายพระคุณเจ้าในในเพลครับ ใส่เพลในริมมูลครับ เอ่อแล้วชีวิตของเขาก็จากไปครับ ขอพลานิสงส์ผลบุญ ที่ได้สั่งสมมาจงส่งให้คุณโยมไปสู่สัมปรายภพที่ดีเด้อ เออได้มาทำถวายเพล เป็นเวลาสุดท้ายเป็น เป็นครั้งสุดท้ายของชีวิต แล้วก็ลาจากโลกนี้ไป โดยไม่มีความเจ็บความปวดหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร เพราะเป็นการจมน้ำตายนั่นเอง อ่าอนุโมทนาบุญของพระคุณเจ้ากับนักปฏิบัติธรรมเนี่ยส่งต่อไปถึงญาติโยมด้วย สาธ
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา
ุ
ติ